สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 23 พฤษภาคม 2560 ราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เราก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,262 ดอลลาร์เมื่อคืนที่ผ่านมา ปัจจัยหนุนนะคะมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงหลังจากที่ก็ตลาดยังกังวลเกี่ยวกับการเมืองของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เหตุการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี หลังจากที่เกาหลีเหนือก็มีการทดลองขีปนาวุธเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้เองเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะที่อังกฤษนะคะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้ายนะคะ นอกจากนี้เองนะคะมีปัจจัยหนุนนะคะที่กองทุน SPDR กลับมาซื้อทองเป็นวันแรกในรอบ 4 สัปดาห์เลยนะคะแต่ก็ยังซื้อไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อสุทธิ 1.7 ตันนะคะราคาทองคำ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา 1,260 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 5.5 ดอลลาร์นะคะส่วนราคาทองแท่งในประเทศ 96.5 ของสมาคมนะคะก็ปิดช่วงเย็น 24,50 บาทนะคะ คืนนี้นะคะจะมีการแถลงของประธานเฟดสาขามินนีอาโปลิสแล้วก็สาขาฟิลาเดลเฟียนะคะคาดว่าสองท่านนี้ก็คงสนับสนุนให้เฟดปรับดอกเบี้ยนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาประธานเฟดสาขาดักลาสก็ออกมาพูดนะคะสนับสนุนการปรับเพิ่มดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็การปรับลด บัญชีงบดุลของเฟดด้วยนะคะ นอกจากนี้เองนะคะสหรัฐอเมริกาจะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ซึ่งตลาดประเมินว่าน่าจะลดลงนะคะ เหลือ 611,000 ยูนิตในเดือนเมษายนนะคะแล้วก็จะมีดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการ เดือนเมษายนตลาดประเมินนะคะว่าน่าจะเพิ่มขึ้น เป็น 53.2 แล้วก็ 53.3 นะคะก็ตอนนี้ก็คงเป็นตัวเลขที่เราต้องติดตามนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อแนวต้านจะอยู่ที่ 1,265 แล้วก็ 1,270 ดอลลาร์ถ้าผ่านแนวต้านหลังได้นะคะแนวต้านถัดไปเลยจะเจอกันที่ 1,280 ดอลลาร์เลยนะคะส่วนแนวรับ 1,250 ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวรับสำคัญยังอยู่ที่ 1,245 ดอลลาร์นะคะ ช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนแนะนำนะคะปรับฐานลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะจุดเข้าซื้อก็ยกตัวสูงขึ้นเป็น 1,250 ถึง 1,255 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,245 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็ถือว่าแรงทีเดียว มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ รวมทั้งหุ้นกลุ่มอสังหาด้วยนะคะ ก็ส่วนหนึ่งนะคะก็คงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังจากก็ตลาดก็บอกคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเมืองของสหรัฐอเมริกานะคะ แรงซื้อเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อสุทธิเยอะเหมือนกัน 1,100 ล้านบาทต่างชาติกลับมาซื้อสุทธินะคะแต่ว่าก็ยังน้อยนะคะแค่184ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์ หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศยังคงซื้อสุทธิในเซ็น51 Future นะคะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะประมาณ727สัญญา สัญญาเดือน M นะคะดีดตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดแล้วก็มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มหลักๆเข้ามานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเราก็เป็นเรื่องประเด็นเรื่อง นะคะการเมืองของสหรัฐอเมริกาที่มองว่าอาจจะคลี่คลายระยะสั้นนะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะที่มีการแทรกแซงการทำงานของ FBI แต่ว่าเราก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่า ทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสามารถรวบรวมหลักฐานเพียงพอหรือเปล่านะคะที่จะดำเนินการถอดถอนต่อวุฒิสภาได้หรือเปล่านะคะนี่คงเป็นสเต็ปต่อไปแต่ว่าระยะสั้นก็มองว่าประเด็นตรงนี้อาจจะ เริ่มนะคะคลายความกังวล นะคะแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่ มีผลลดน้อยลงนะคะมองว่าตลาดหุ้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อสัญญาเดือน M จะให้แนวรับที่ 980 ถึง 982 จุดแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน นะคะ 975 จุดส่วน เปิดฝั่งขายนะคะจะให้แนวต้านยกขึ้นมาบ้างนะคะ 995 จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,000 ถึง 1,002 จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ITD Future แล้วก็ TMB Future นะคะ ราคาหุ้น ITD นะคะปรับตัวลงติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะคะแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาหุ้นเริ่มมีการแกว่งตัวลักษณะที่เป็นสร้างฐานตรงที่ประมาณ 4 บาท 20 สตางค์ นะคะมันมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวได้นะคะ ในช่วงปลายสัปดาห์เริ่มเห็นมีสัญญาณการฟื้นตัวแล้วนะคะเปิดซื้อเก็งกำไรนะคะให้แนวรับที่ประมาณ4บาท20 สตางค์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน4บาท20 สตางค์ค่ะ TMB Future นะคะราคาหุ้น TMB ก็ฟื้นตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวเหนือแนวต้าน2บาท20 สตางค์ได้นะคะเริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำเปิดซื้อเก็งกำไรที่2บาท20 สตางค์ได้ค่ะแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุน2บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ